สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้นะครับมี skin ใหม่เข้ามานะครับช่วงเที่ยงพอดีนะครับนั่นคือ skin เตียวเซียนนะครับ เอาละครับ skin เตียวเซียน Diamond นะครับวง Wave นะครับเป็น skin ที่พิเศษนะครับเพราะว่ามันจะมีการแสดงดนตรีเข้าไปนะครับหรือก็คือการร้องเพลงของเตียวเซียนนะครับซึ่ง Mua Mark เนี่ยพอ skin นี้มีการออกมาในโฆษณาเนี่ย Mua Mark ก็ติดนะครับถึงขั้นโหลดเพลงเก็บไว้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องเอา skin นี้มาให้ได้นะครับหลังจากที่ยีน่านะครับกับตัวของลิเลียน่าออกมาแล้วเพราะงั้นวันนี้ตัวที่สาม Mua Mark ก็จะไม่พลาดนะครับเอาละครับงั้นเริ่มกันเลยดีกว่าครับดู skin มีความสวยมากนะครับถือคาถาเป็นไมโครโฟนนะครับเป็นนักร้องนำวง Wave นะครับเอาละครับเพราะงั้นเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของการสุ่ม skin กันดีกว่านะครับ การสุ่ม skin ของเตียวเซียนนี้นะครับจะเป็นการสุ่มเพื่อเก็บค่าคะแนนนะครับให้ครบ หมื่น คะแนนนะครับจะได้เตียวเซียนโดยที่เรานะครับจะมีอัตราการสุ่มนะครับหนึ่งครั้งฟรีนะครับแล้วก็สุ่มห้าครั้งนะครับในจำนวนคูปองหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูปองนะครับในช่วงต้นครั้งแรกนะครับนอกนั้นจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูปอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสุ่มฟรีได้นะครับก็คือว่าสุ่มติดแล้วก็ได้เตียวเซียนมาก่อนที่เราจะสะสมคะแนนถึงนะครับแต่สำหรับ Mua Mark บอกเลยดวงคงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเติมนะครับต้องบอกเลยว่างานนี้มาดูกันว่ามันจะเสียไปทั้งหมดกี่คูปองและมีอัตราการได้ฟรีคือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางคนที่ได้ฟรีก็โคตรโชคดีนะครับ skin นี้ถ้ามีลิเลน่านะครับกับยีน่านะครับจะช่วยเพิ่มค่าคะแนนนะครับในการสุ่มถึง สามพัน คะแนนและอีกอันหนึ่งที่น่าระวังก็คือเวลาที่เราสุ่มได้นะครับพวกของจะถูกเก็บไว้นะครับและเราจะต้องมีการคัดเลือกของนะครับไม่งั้นช่องจดหมายจะเต็มได้เอาละครับไปสุ่มกันเลยครับตอนนี้ Mua Mark เติมมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย คูปองนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตกดเลยครับ ตอนนี้กดเป็นรับฟรีก่อนนะครับด้านขวามือนะเพราะเรามีคะแนนอยู่ที่ สามพัน นะครับโอเคครับไปเริ่มต้นกันเลยครับ ไอเทมยังไม่มีนะครับกดครั้งที่หนึ่งครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอ่าก็เป็นฉากเต้นนะครับโอ้พอใช้ได้นะครับก็จะได้ของมานะครับอยู่ที่คลังนะครับใครที่ยังไม่มี skin การสุ่มครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ skin หลายตัวมาเลยทีเดียวแต่สำหรับ Mua Mark เนี่ยมีเกือบครบแล้วนะครับเพราะงั้นจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรไปสุ่มกันต่อครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูปอง เป็นความทรมานของสายสะสม skin อย่าง Mua Mark นะครับหลายๆคนเป็นสายโซโล่เอ้ยเป็นสายทีมเอ้ยนี่ Mua Mark สาย skin นะครับคือ skin สวยนะครับเล่นแล้วมีความสุขจะมีความสุขตามไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราสุ่มไปแล้วสักระยะหนึ่งนะครับและเราก็ได้คะแนนนะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับและตอนนี้นะครับทุกๆการขึ้นค่าคะแนน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยถือว่ายากพอสมควรนะครับเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วนะครับเวลาที่เรากดสุ่มเข้าไปหนึ่งครั้งในหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยเราจะได้คะแนนมาโดยประมาณนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย โดยประมาณนะครับหรือห้าร้อยเนี่ยประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาเขียนด้านล่างนะครับว่าคะแนนที่ได้ในการสุ่มหนึ่งครั้งจะอยู่ที่หกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนั่นแสดงว่าเราอาจจะหวังเยอะไม่ได้เอาละครับตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน นิดๆนะครับเราจะสุ่มกันต่อไปนะครับ และแน่นอนครับว่าได้ไหมไม่ได้นะครับได้แต่พอใช้นะครับเพราะงั้นใครที่มีอัตราการสุ่มที่แบบได้ปุ๊บทันทีเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับแต่โมมาร์กเนี่ยไม่ขอหวังนะครับเพราะว่าไม่เคยสุ่มได้ตั้งแต่เกมเริ่ม Rov มานะครับโมมาร์กกระโดดเข้ามาเล่นเนี่ยประมาณสามปีสี่ปีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งที่ได้ skin ในแบบเปิดครั้งเดียวหรือ สามสี่ ครั้งไม่มีนะครับก็คือเหมากระดานตั้งแต่มีมาเนี่ยเหมามาหมดทุกอันเลยครับไม่รู้มีอะไรหนักหนานะครับกับรหัสนี้นะครับต้องเป็นรหัสเหมาตลอดเลยโอเคครับพอใช้ได้ครับเพราะงั้นบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้จะกดรัวๆแบบประมาณว่าไม่ต้องลุ้นว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับเอาคำเดียวเลยว่าสรุปแล้วจบหมดเนี่ยเสียเท่าไหร่ <laughs> ประมาณนั้นเอาละครับสุ่มกันต่อนะครับแบบรัวๆนะครับเร็วๆกันเลยทีเดียวนะครับทำไมมั่วมาคิดว่า skin นี้ถึงรู้สึกว่าสนใจมากนะครับเอาจริงๆนะครับอย่าง skin อารัมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า skin เตียวเซียนบอกเลยว่ายังไงก็อยากได้ เราก็จะกดกันต่อไปนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยใกล้จะครบหลัก เจ็ดพัน คะแนนแล้วนะครับและเงินของโมมาก็หมุนกันรัวๆเลยนะครับตอนนี้ไปแน่ๆแล้วตอนนี้เงินนะครับเชื่อเดือนนี้กำลังใกล้สิ้นเดือนทุกทีนะครับมาม่าเองก็จะช่วยท่านได้นะครับและยิ่งช่วงนี้มีขนมโอเดงย่านะครับเก็บสะสมดราก้อนบอลอีกโอ้นี่ยังหาไม่ได้เลยครับว่าจะรีวิวซะหน่อยเพราะงั้นตอนนี้หลายๆท่านนะครับที่มีปัญญาซื้อโอเดงย่าไปก่อนแล้วก็เชิญจัดเต็มที่นะครับมัวมาร์กเนี่ยหายังไม่ได้เลยเซเว่นแถวบ้านไปมาสี่ร้านยังไม่เจอสักร้านเลยครับแม่งถูกเหมาลังเรื่องไงก็ไม่รู้เอาละครับตอนนี้ถ้าดูจากของที่เอาเนี่ยบอกเลยนะครับมีแค่คัมภีร์กับลูกแก้วแล้วก็เพชรเท่านั้นแหละครับอย่างอื่นเอาไปก็เท่านั้นตอนนี้ทะลุไปกว่า เจ็ดพัน คะแนนนะครับและเหลืออีก สามพัน สุดท้ายนะครับและแน่นอนว่า ออกไหมนะครับไม่ต้องรุ้นไม่ออกนะครับโมมาร์กบอกได้เลยว่าไม่ออกเพราะงั้นคนที่จะเน้นสุ่ม skin นี้นะครับโมมาร์กคิดว่าเตรียมเงินไว้หรือเตรียมคูปองไว้เลยนะครับว่าที่ไหนเติมคุ้มเติมไปก่อนเลยครับเพราะว่ามันต้องใช้คูปองเนี่ยหลักๆเนี่ยคือ หนึ่งพันห้าร้อย up แน่ๆนะครับจากที่โมมาร์กลองสุ่มดูนะครับแต่ทำไมโมมาร์กยอมเพราะว่า skin นี้ก็คืออย่างที่บอกครับก็คือมันคุ้มจริงๆเอาละครับน่าจะใกล้ขึ้นไปทุกทีนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าแล้วนะครับเพราะงั้นกดรัวๆเลยครับรับรองว่าจบที่หมื่นแต้มก็คือต้องใช้หมดคูปองที่โมมาร์กเติมมาแน่นอนนะแต่ถ้าปานีหน่อยก็คือหมดแบบพอดีพอดีนะครับถ้าไม่ปานีเลยคือขาดนิดเดียวต้องไปเติมใหม่อีกแล้ว ดีนะเรายังเป็นคนทำงานนะไม่งั้นเนี่ยเสร็จเลยนะครับ เอาละครับกดไปต่อครับความสุขของคนเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับของมัวมาร์กเนี่ยคือเป็นการมี skin นะครับแล้วก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้เพราะเราเสพความสุขจากเกมนะครับศึกษาไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันอาจจะไม่เก่งมากนะครับแต่ที่ได้มาที่สุดก็คือความสุขจากเกมนี่แหละครับได้แล้วโอเคหมดตัวหมดตูดพอดีเป๊ะตอนนี้นะครับจากสรุปนะครับมัวมาร์กใช้ทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งพันแปดร้อย คูปองนะครับซึ่งเราจะหักลบนิดนึงนะครับจะประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าคูปอง เพราะงั้นโดยหลักๆสรุปก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย คูปองเติมไปได้เลยครับ จะได้สกินเตียวเซียนพอดีเป๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้เร็วกว่านั้น ก่อนนั้นถือว่าคุ้มแทบทั้งสิ้นครับคำถามต่อมาคือทำไม Mua Mark คิดว่าสกินนี้จึงคุ้ม เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะครับ เอาละครับอันดับแรกเราได้กรอบนะครับ ได้ท่าเต้นของเตียวเซียนนะครับ เดี๋ยวเราจะ set up ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วไปดูตัวของสกินกันนะครับ ว่าทำไม Mua Mark ถึงสนใจเป็นพิเศษนะครับ เอาละครับ ไปดูสกินของเตียวเซียนกัน เอาละครับ เปิดไปที่เตียวเซียนนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเตียวเซียนเนี่ยเป็นตัวที่ Mua Mark ชอบนะ แต่บอกเลยนะครับว่าตัวของ mage เนี่ย Mua Mark ไม่ค่อยได้เล่น เอาจริงๆตั้งแต่เปิดซีซั่นเกมมาเนี่ย mage เนี่ยเป็นตัวที่จับน้อยมากๆเลย เพราะงั้นจะเป็นคนที่เล่น mage ไม่เก่งเลย เพราะงั้นฝากชีวิตไว้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรา set up ท่าเต้นก่อน ท่าเต้นอันนี้แต่เดิม เออ บางอันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่าเต้นมันเอามาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าบางอันเราจะได้มาจากกิจกรรมพวกนี้ แต่อย่างบางอันที่มันล็อกอยู่เนี่ยไม่เอามาได้ยังไงวะนะ Mua Mark งงมากเลย เอาละครับ เอาท่าเต้นอันนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ เราเลือกท่าเต้นนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมนะครับ และอธิบายว่าทำไมสกินนี้ Mua Mark ถึงยอมจ่าย เอานะครับ ไปดูกัน ถ้าเปรียบเทียบกับสกินตัวนี้นะครับ กับสกินตัวอื่นนะครับ ที่ประมาณว่าเป็นเหมือนสกินทั่วๆไปที่ออกมาราคาแพงแต่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร บอกเลยครับว่าสกินนี้จะถือว่าคุ้มกว่ามากเลย เพราะว่าสกินอื่นเนี่ยมันมีบางทีมันมีแบบหมดประมาณ สองพัน กว่าเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ในเรื่องเอฟเฟกต์อะไรแปลกๆอะไรเงี้ย อันนี้คือจะเปลี่ยนโมเดลรูปร่างทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวขออัพก่อน สำหรับท่านะครับ จะเห็นได้ง่ายเลยนะครับ ตั้งแต่ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนวงวงล้อหรือเป็นเกลียวขึ้นมานะครับ คือสวยมากๆเลย เป็นสีคล้ายๆรุ้งนะฮะ และอันที่สองนะครับจะเป็นลำโพงนะครับ อ่า จะเป็นลำโพงออกมานะครับ เหมือนยีน่าที่เวลาปล่อยเอ่อดาบคู่ออกไปมันจะเป็นลำโพงนะครับ ส่วน ulti เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อ๋อ นี่สวยมากๆเลยนะครับ เอาละครับ กด กด เรียบร้อย กด ตาม กด ulti ครับ นี่ โอ้โห จะเป็นเตียวเซียนนะครับ ตัวใหญ่ออกมานะครับ แล้วก็ทำการร้องเพลงนะครับ โดยเพลงที่เขาร้องเนี่ยก็คือเพลงประจำตัวของเตียวเซียนนะครับ นั่นคือ Wave Star นะฮะ ส่วนเวลาวาร์ปกลับนะครับของตัวซีรีส์นี้ก็คือวาร์ปกลับเข้าสู่ตัวภาพหรือกรอบนะครับ ที่เป็นดนตรี ถือว่ามีความคุ้มมากๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวของท่าเต้นเตียวเซียนนี่ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองกดกันดูนะฮะ เออ อยู่ไหนเอ่ยนะครับ อ่า นี่ไง นี่นะครับ เตียวเซียนจะเริ่มร้องเพลงนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ได้ฟังเพลงของเตียวเซียนนะครับ จังหวะที่ร้อง แนะนำให้ไปร้องตอนใกล้จบนะฮะ แล้วจะฟินมาก อย่ามาร้องเอาตรงนี้ครับ เดี๋ยวโดนเขาฆ่าตายก่อน เดี๋ยวจะอดร้องนะฮะ อ่า และเนี่ยคือสรุปนะครับ เป็นความน่ารักนะครับของสกินเตียวเซียน ที่มีความคุ้มมากๆเลยครับ Mua Mark เนี่ยบอกตรงว่ายอมงัดเงินมาจ่ายเพื่อเตียวเซียนเลยนะครับ เพราะว่าวงเนี้ยเป็นอะไรที่ชอบมาก แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยยังสองจิตสองใจนะ เพราะว่าเซนิเทลเนี่ย Mua Mark เนี่ยเล่นไม่เป็นเลยใช้คำเดียวนะครับ เพราะงั้นจะสุ่มเอามาก็จะกระไรอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แอบชั่งใจเล็กๆว่าเราจะเอาดีไหมเนี่ยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเอามาก็คงต้องฝึกเล่นนะครับ ก็คงต้องรบกวนใครหลายๆคนในโหมดธรรมดานะครับ เพราะงั้นขอฝึกเล่นดูก่อนนะครับ ถึงจะดีที่สุด เอาละครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ Mua Mark แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามี ความชอบใน main เตียวเซียนนะครับหรือชอบสายเตียวเซียนก็ลองสุ่มครับรับรองว่าสกินนี้ไม่ผิดหวัง หนึ่งพันแปดร้อย คูปองครับง่ายๆปลากระป๋องอีกหลายมื้อเลยทีเดียวครับสวัสดีครับ